เราจะลงไปที่นากันนะ
พอเจอนาใต้คุณอะไรจากหมูดุ้งโด
เด็กๆนะ ดูเด็กๆนี่คือตื่นเต้นเหลือเกิน
โอเคใส่เสื้อซ้อน
กลายเป็นสาวชาวนาแล้ว
กันนี้ก็มาอยู่เป็นชาวนาไงจะลงไปจับปลาที่ทุ่งนาแม่ย่า
อ่าฮะ
แต่เกมของลิ้นใช่ไหม
อะ ผืนดิน
ฮะ
ใส่กางเกงไงใส่แล้วนะอ้าวผืนน้ำด้วย อยู่ไหนผืนน้ำหาไม่เจอ ไม่เห็นเขาหรอก หาเขาไม่เจอ ผืนน้ำอ่ะขี่จักรยานไปกับแม่ย่านะ คุณพ่อกับ อ้ายเธอคุณแม่ก็จะเดินไปที่ทุ่งนา
แม่ดูนี่
เอาหมวกไปด้วยนะ
จะได้เปียกยากๆเลย
ไปเตรียมหมวกไปด้วย
พ่อเดี๋ยวจะได้เปียกยากๆเลย
ฮะ
จะได้เปียกยาก
ไม่ดีเลย
ใช่ ใช่ไม่ได้ ได้อยู่แล้วไม่ได้ความสำคัญเลย อะไรอ่ะ น้ำนี้ให้เลย เดี๋ยวจะมีปลาพ่อตรงนี้เห็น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  อยากเคฟซีเนี่ยเห็นเห็นอะไรอะไรอะไรไปกินนกกันนะเห็นไป โอ้ยมาแล้ว
เรามาถึงทุ่งนาแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหม
ทุ่งนาของแม่ย่านะ
มันไม่ใช่เหรอ
ลงมาถึงที่สระน้ำแล้ว
สะเดาต้นสะเดาคุณน้ำคะ
ที่บ่อปลา เอา
มีสะเดาหวาน
เด็กๆเนี่ยพร้อมจะลงหรือยัง
อันเนี้ย
อ่ะ
เด็กพร้อมจะลงแล้วใช่ไหม
เราเอาลูกเล็ก
น้ำ
ผืนน้ำมา
เดี๋ยวจะให้วัวกินโชว์เลย
คุณแม่ ก็แค่ให้เธอกินในนี่เฉยๆก็แค่ให้กินสะเดาเฉยๆ
ชนแก้ว อ้าวคุณดินหนูกินแล้วอย่าแย่งน้องสิมันมีแค่นี้
อันนี้คือ
โคตรหวานอ่ะ
สะเดาหวาน
สะเดาหวาน
อืม
เป็นไงบ้าง
ปกติ
เป็นยังไงบ้างครับ คุณรีวิวให้หน่อย
คุณรีวิว
รีวิวหน่อยครับ
ผมชิบหาย
วาย
พูดไม่ดีเลย คุณแม่ไม่เห็นขมเลยค่ะ
วายวาย
คันใหญ่เยอะ
วาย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 
คุณน้ำแม่ไม่ขมนะเพราะว่า
ไม่ได้เขียว
ไม่ได้เคี้ยว
หลอกเด็กนี่มันนะ แต่ก็จะรู้ว่าสะเดาอ่ะ มันหวานหรือมันขม
คุณดินกัดไปเต็มคำเลย
<laughs> โดนก่อนนะสิพื้นดิน
ผมไม่ได้ไหมอ่ะ
ฮะ
สะเดาหวานเป็นไงบ้างลูก
ผมเหรอ ใช่
<laughs>
ขมจัด
ผมจะจัดเลย
ผมแบบ
เอาเตรียมไปเราเตรียมลง
ต้นมันน่ามันเหมือนองุ่น
พื้นดิน เอาอุปกรณ์ของแม่ย่ามาสิ
โอ้ยอยู่ไหนอะ
อุปกรณ์ของแม่ย่า
อยู่ไหนเล่า
แม่ย่าถือมาเมื่อกี้แม่ย่าเอาลงไปแล้วลงไปที่ข้างบ่อปลาแล้ว
เนี่ยเอา
ไหว พื้นดินครับเก็บไว้เก็บไว้
พ่อไม่ใช่ว่าชาบูมาลงน้ำไปแล้วนะ
ก็อาจจะลงไปแล้ว
ชาบูอยู่นั่นไง
เดี๋ยวหนูไปดูให้
ชาบูอยู่นั่น
เอ้าถ้าชาบูลงหม้อไปแล้วเราก็เอาผักเอาอะไรลงไปสิ
ไม่ใช่
เอาผักเอาหมูลงไป
ใช่
ไป
ชาบู
ลงไปดูบ่อปลากัน เป็นไงล่ะ เด็กๆก็ดูอยู่ที่ริมบ่อนะ
ทำไมอ่ะ
ก็คอยดูให้คุณพ่อไง
จะ
ว้าย
ไปเล่นน้ำจะไปเล่นน้ำ
อุบัติเหตุนะ อุบัติเหตุเล็กๆนะ
เฮ้ย
โอ้ยเธอเป็นอะไรมันขมเหรอ
ขมเลย
ขมปีเลยดิ
ใช่
โดนหลอกกินสะเดา
สะเดาสำหรับพ่อขมไหม
ก็ไม่นะนิดนึงแต่ว่าพ่อก็ทนได้ มันไม่เท่าไหร่ นี่บ่อปลา น้ำไม่ลึกมากหรอก แต่ว่าถ้าเด็กลงไปก็น่าจะท่วมอ่ะ ไม่มีปลาบ้างนิดหน่อยป๋อมแปม นี่อุปกรณ์มาแล้ว มีพร้อมแล้ว
เอ้ย เอ้ย
เอาวะ
อ้าว
คือน้ำผักคุณดินก็เลยผัก
เด็กๆเนี่ยมีหมวกใช่ไหมหมวกพื้นดินไปเอาหมวกมา ไป เอาหมวกมามันจะเป็นต้องมีหมวกเธอ คุณพ่อไม่ได้เอาถุงเท้ามา จะได้ถ้าจริง น่าจะบาดเจ็บได้
อ๋อแล้วย่าไม่กลัวอะไรทิ่มเท้าเหรอ
ย่าก็ไม่ได้ลงไง เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ลง ให้แม่ย่าก็อยู่ข้างบน
เด็กย่าลงด้วย
คอยดู เด็กๆให้
ฮะ
เดี๋ยวให้แม่ย่าก็คอยดูเด็กๆให้ คุณแม่มาแล้ว
ไม่วันนี้จะไปเล่นน้ำด้วย
น้ำอะไรเธอดูสีของน้ำก่อนสิ
อ๋อ
เขียวเป็นขี้เป็ดเลย
ทำไมมันเขียวงั้นน่ะ
สะอาดละมั้งเขียวขนาดนี้
ใช่ ก็อาจจะ
แล้วเธอยังอยากจะลงนี่นะ
ใช่ ทำไม
มันจะดีเหรอ
ดีสิ
ฮะคือน้ำหันหน้ามาหน่อย
ดีสิ
เห็นบ่มันสีมัน
เอาใหม่ผืนน้ำหันหน้ามาใหม่ โอเคผืนดินล่ะ ผืนดินกับผืนน้ำอ้าวผืนดิน เยี่ยมเยี่ยม
ใส่หมวกด้วยเดี๋ยวไม่
ลงไปจับปลา
อ่ะด้านนี้ด้วยโอ้โหมาเต็ม ทั้งมือทั้งเท้า แล้วเราไม่มีอะไรเลย ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
พ่อนี่คือที่พายเรือเหรอ
บาดเจ็บ
นี่คือที่พายเรือเหรอ
ใช่
เอาผืนดิน
เอา มาแผนกเอา สวะขึ้นมาได้แล้ว
มา
มาขึ้นนะขึ้นนะ
เป็นไง ว้าว ของใหญ่
กำลังกิน
ของใหญ่เลย ซ้ำนี่เอาได้บนปล่อย
ไม่กิน
บ้านนี่เอาได้ซ้ำนี่ ว่าได้ปล่อย
ก็วันนี้ใช่วันพระเนาะ
ไหนดูซิดูทั้งหมดซิผลงาน
เพิ่งได้สองตัวตัวใหญ่อ่ะ
เป็นนี่เปิดกระสอบให้หน่อย
ไปขึ้นน้ำกันมาทางเหี่ยวลูก
ดูดิ
แม่กับพ่อก็จะใช้กันอีกสักรอบสองรอบแค่นี้แหละ
สองตัว เล็กๆนะ
ในใจว่าเล็ก
แล้วของจอยอ่ะ ให้พ่อเช็คจอยหน่อยสิ
เดี๋ยวได้เยอะ
จอยยกมาหน่อย
หนักเลยพื้นดิน
ไหน
นู้นลงจับไหวเดี๋ยว
เธอยกขึ้นมาเฉยๆก็ได้
มีปลาหมอด้วย
เหรอ ว้าว ตัวใหญ่เลย
ได้ได้ เราเหรอ
เย่โอเค
แม่หนูเห็นปลาหมอตาสีแดงด้วย
เหรอ
ใช่
ทีนี้แหละ
เอาไว้ตรงนี้
ระหว่างนี้ก็ถือกล้องให้หน่อยเจ็บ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  ถือกล้องมองข้างนอก อย่าสั่นอย่าใส่กล้องบ่อยนะกันโว้ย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 
อย่าลงมาบอกว่าอย่าลงมา ถุงปลาก็อยู่ข้างบน
มัน ลื่นถลาย แต่ก็ยังไม่ได้เอาปลาเลยผืนน้ำเธอไป เอาถุงน้ำผืนนี่ถุงข้างหลังมาให้หน่อย เย็นไหม อ้าวผืนน้ำ
บ่มี
งาน นี่อยู่
กิ่งใหม่กิ่งอ่ะ
ชาบูอะ
อยู่ตรงไหนกิ่งใหม่อ๋ออยู่ใต้
ชาบูกับแตงโมอะ
ให้ถุงมือจับไปเลย
เด้งออก
หอย
พื้นน้ำจับเลิกๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หอยตัว
คือน้ำ
อ่ะขึ้นสูงแห้งน่ะมันเด้งออกเด้
มันติดเต็นใส่หนาเด้
จับแน่นๆพี่จับเลิกๆคุณละ
จับไว้ลึกๆอ่ะจับไว้
เห็นพ่อไหมล่ะ
อ่ะฮะ
เฮ้ย เก่ง ดึงลูกแหยัดๆเข้าไปในเข้าไปเลย ดึงแห
ยังไงภารกิจเราวันนี้ มันโอเคไหม ไม่โอเคเลย ไปเดี๋ยวคุณพ่อไปเปิดน้ำให้
อาบน้ำเอาล้างขี้โคลนก่อนเนาะ
ใช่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 เดี๋ยวพ่อไปปรับน้ำให้ก่อน มาขอ
ถ้างั้นพ่อถือปลาเดี๋ยวจะไป
ดูผลงานหน่อยขอดูผลงานหน่อย เยอะไหม
แล้ว
ก็ได้เยอะอยู่ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวไปปรับสภาพกันอีกนิดนึง อ้าวผืนดินกับแม่ย่าไม่ยอมขึ้นมาเลย ขึ้นมาได้แล้ว มาได้แล้วขึ้นมาได้แล้ว เธอขึ้นมาได้แล้วเดี๋ยวจะล้างตัวกันแล้วครับ นี่ เดี๋ยวต้องมาแย่ไว้แล้วพ่นปลาหน่อยเอาออก
ม้วนตัวหน่อยคอนั่นเอาออกเลยเด้อ
เดี๋ยวปลาคอหน่อยออก
เอาออก
ได้อยู่
ไปก็ไปตายซื่อ
มีตัวหนึ่งสองตัวนี่แหละ
ๆบ่กิน มันตัวหน่อยตัวจอย
เอา ไป
โอ้ยเป็นพ่อพันธุ์
ปล่อยไปแล้ว หนึ่งตัว นี่
อีกตัวอยู่ไหน ตัวนี้เหรอ
ไปแล้ว ปล่อยไปแล้ว2ตัว
โอ้ยสอนจะสอดอัน
ตายแน่ๆ ตายแน่ๆวันอ่ะ
สอดอันใหม่ อันนี้มัน เขาในอันนี้เลยเขาจำพ่อมันก็แพ้ขาดแล้วพุ่นน่ะ ตีกวางๆนึงก็คือบ่เบิ่งเนาะ เหยียบไปโลด
จะปล่อยอีกเหรอ
เฮ้ย
ปล่อยหอยนะ
พุ่นน่ะ
โอเค เรา
บ่แก่เฮาแพ้เฮาขาดปองบักใหญ่หนึ่ง
พอแล้ว เอา จะจบภารกิจแล้ว
โอ้ยหนาวเกิน
เสร็จแล้ว อาบน้ำให้วัวก่อน
อาบน้ำไหมช้าง
นี่ก็หนาวเกิน
เนาะ
อย่าบ่นซะจริง
เดี๋ยวตอนแรกๆเดี๋ยวตอนแรกๆทีนี้
เนาะ ที่หนูเล่นกับไดมอนด์ก็อย่างนี้แหละ
เธอได้อาบน้ำอยู่ที่ทุ่งนามันก็ดีแล้วนี่
ถ้าแผ่นดิน ถ้าแผ่นดินชอบน้ำหนาวเดี๋ยวตอนแรก
มีปลาด้วยอ้าวเป็นไง
มันจะเอาน้ำเดือดที่สามารถต้มมาม่าได้อะจากเนี้ยมันอะ มาให้แผ่นดินล้างพอตอนแรกๆมันร้อนสามารถต้มมาม่าได้เลยแหละ
เอาแขนข้างนู้นมา
สลับข้างกัน
ยกไปกันแล้ว
คือน้ำอ่ะเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
น้ำเสร็จแล้วนะ
แม่ ต้นตาลใช่ไหมทำไมมันดูสูง
จะไปกับย่า
จะไปกับย่าด้วย
กว่ามะพร้าว
ล็อกนะ
อ๋อ
แต่ต้องรอก่อนรอให้แม่เปรมเธอไปก่อน
ต้นตาลมันใหญ่กว่านี้เหรอ
ไม่ต้องรีบ
ใหญ่หรือเล็กกว่านี้
เล่นชาบูกันไปนะ
มาเดี๋ยวชี้ให้
อ้าว
เดี๋ยวฉีดใส่หน้านะคะ
อ้าว
ทุกคนมีตรงไหนบ้าง
ไม่อยู่ อาบน้ำไป
อาบน้ำให้ช้างเหรอ
<laughs>
อือฮะ
แม่
โอเคพอแล้วค่ะ
แม่อาบน้ำให้ช้าง
หมดงานอีกแล้ว
นี่ยังมาสิเด้ให้ยาซึมในกลางสิ
โอ้
สายถึงไปที่รัก
เธอขยับไปตรงกลางหน่อยตรงที่ย่าอยู่อ่ะ
ย่า
อาบน้ำให้ย่าด้วยเอา
กลาง
เมีย
จะลบ มันไม่เหมาะกับเด็กที่จะทำเองนะลูกถ้าหนูผิดไปเนี่ย มันก็จะ
นี่ไงนะ
เข้าตา
แล้วก็จะเป็นคิวของพ่อด้วยนะ
เอาดิ
คุณพ่อก็อยากจะล้างเหมือนกัน เดี๋ยว
ฮะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มันยัง
มา อุ้ย เอามา ไป
โหเต็มเลย
อุ้ยทำไมแบบนี้คุณพ่อมาด้านนี้ดีกว่า เพราะว่าตรงนั้นมันย้อนแสงมาทางนี้เดินมานี่
เป็นน้ำเหมือนเด็ก
เมื่อก่อนก็อย่างนี้แหละ อุ้ยสบายจริงอะเธอ นี่ไงเนี่ยคุณดิน
ฮะ
ตรงมุมที่เห็นสังกะสีใช่ไหม
อ่ะ
มุมสังกะสีที่เป็นสี ใสๆสีขาวๆอ่ะ
อ่ะฮะ
อยู่ชั้นสองตรงนั้นแหละที่พ่อเผา คุณพ่อน่ะเผาไป
ตอนนั้นพ่ออยู่กับใครอ่ะ
นะอยู่ข้างบนนะอยู่คนเดียว
ฮะ ฮะไม่มีใครอยู่บ้านไหมอ่ะ
อันนี้ชมพู่แตงโมมานี่
อาสุเธอน่าจะอาสุน่าจะเล่นอยู่ข้างล่าง
แตงโมมานี่มา แตงโมมานี่มา
เอายังไม่เสร็จเลย
แตงโมมานี่มา
อาสุน่าจะเล่นอยู่ข้างล่าง
เล่นน้ำไหมจ๊ะ อาบน้ำให้หมาด้วย
เดี๋ยว
พ่อไป
ลูกแขนตัวเองนะคะ
พ่อหนู
พ่อไป
แม่หนูขอ
แตงโมแตงโม
ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยว
ได้
นี่คือกำลังอาบน้ำให้พ่อแล้วบอกว่าจะอาบน้ำให้หมาคือยังไง
แตงโมแตงโมมานี่มา
แตงโม แตงโม แตงโม
แม่หนูขอ
โดนซะ เป็นไง
แตงโมมานี่มา
เอาแตงโมมาเดี๋ยวพ่อเอาโทรศัพท์ไว้ตรงนี้
แตงโมไม่ชอบ
เนี่ยถึงตอนนี้คือเล่นแล้วนะ
ช่างมันเนี่ยมัน
เป็นเรื่องของการเล่นแล้ว
อาโบยิ่งไม่
เพราะว่า ได้ครบแล้ว ได้จบแล้ว ภารกิจเสร็จแล้ว
สงกรานต์
นี่คือสงกรานต์ อ้าวชอบซะด้วยเอาแตงโมมาสิแตงโมมา
แตงโมไม่ชอบอาบ
ไม่ขอฉี่ แป๊บฉี่ โอ้ยโอ้ย ฉี่แป๊บ
เย็น
ปวดฉี่ไปฉี่แป๊บ
มีแต่ขี้โคลน
มันมีจังหวะที่อันจุดขา ที่ดึง แล้วจะเอาไปล้าง
อาบน้ำให้วันผู้สูงอายุ
นี่มันอันนี้นี่นะโลกของสมัย อันนี้
อย่าเล่นสังกะสีอันนี้จะบาป
บาดมือนะจ๊ะเป็นบาดทะยักเลยนะ
คุณดินเอามาอาบน้ำวันผู้สูงอายุ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
อาบยาด้วยทั้งนั้นนะ ใช่รอบ อาบเป็นนี่อาบยาเลย
ว่าเอาไปจากได้หลายน้ำเลย
ว้ายคือไปเติมอะไรอย่างเงี้ยน้ำตั้งออกตรงนี้
มีปลาบัว มีปลาบัว ล้างล้าง
คือทะเลม้วนหนึ่งมันมาจากน้ำเขานั่นเด้น้ำเขามันเป็น
น้ำที่ทะเลหรอ
น้ำนี่คือทะเลเขาบ่มีแนวกรองน้ำเลย
ปลาหรือเปล่า
บังว่านบ่ บังกุ้ง
โอ้ย เอียนจะโตแขน
เดี๋ยวบ้านหายไปไหนเนาะ
บังเอียน
แต่หมอนยังบ่เลิกเรียนเลยเนี่ย
ได้สักตัวละไปนี่ ได้เฮ็ดแน่เล่นว่าได้เฮ็ด
อาบน้ำให้หมาเราด้วยแม่ อาบน้ำให้หมาเราด้วย
ชมพู่ชมพู่ ชมพู่ แตงโม แตงโม แตงโม
ฝนตกฝนตกมาแล้ว
มานี่มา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  โมมา
ตกแล้วมาแล้ว
แตงโมมา รู้ซะด้วยนะแตงโมน่ะ
ฝนตกแล้ว
เออ
ตกแล้วฝนตกแล้ว
เนี่ยสงกรานต์บ้านนาเมื่อก่อนคุณพ่อเนี่ยก็ต้องมาเล่นสงกรานต์กันเองอย่างนี้แหละ
เล่นการสู่สองคนเหรอ
เพราะว่ามันไม่ได้ออกไปข้างนอกไง บอกว่าถ้าออกไปแล้วมันจะเปียกก็เลยอยู่นี่เอง
อยู่นี่ไม่เปียก
ไม่เปียกก็เปียกแค่นี้ ก็เปียกแค่นี้
หนาวฮะ
อาบน้ำให้หมาเราด้วยแม่
พ่อกำลังอาบน้ำให้หมาพ่ออยู่
ขนลุก อาบแล้วขนลุกเลย
ที่กูแหละ คืน
ฮะนี่พ่อ
อะไร เดี๋ยวคุณพ่อจะไปปิดน้ำก่อน
เดี๋ยวสิยังเรายังไม่อาบน้ำให้หมา
ย่าล้างแล้ว
อ่ะ
เลย
น้ำไม่อาบมาเลย
นะ แม่ อาบอยู่บ่
ดีไปล้าง
ผืนนี้ครับมาเล่นต่อได้เดี๋ยวระหว่างนี้คุณพ่อก็จะไปปิดน้ำ
อาบมันก็บ่ได้เอามาอาบ
เนี่ย
ขึ้นน้ำขึ้น
เมื่อกี้เอา
พอดีก็ถือว่ารดน้ำให้กับหญ้าตัวนี้ด้วย
แผ่นดินมันจะมาล้างเท้า
ไปล้างเท้าใช่ไหม
มาอยู่ตรงนี้นะ
เจออะไรมาล่ะ
พวกเธออยู่กันตรงนี้นะ
เจออะไรมา
แม่ไปเอารองเท้า
เดี๋ยวคุณพ่อจะปิดน้ำ อยู่ตรงนี้กันก่อน ปิดน้ำมันต้องกลับพร้อมหญ้าด้วยนะ
โอ้แล้วมันบักแตงวะ
ข้างหลังแม่จะบังลมให้
ไปขึ้นข้างหลังแล้ว
แต่ว่าหนูก็อยากแห้งมาก
แห้งก็แห้งเหมือนกันบ่ได้แห้งกัน
ตาม คุณแม่ไปก่อนเพราะว่าแม่เปรมน่าจะไปถึงบ้านแล้วแหละ ไปก็จะได้ไม่ต้องรอคิว คุณแม่ไปก่อน บ๊ายบาย ต่อไปก็เป็นแม่ย่าละ แม่ย่าไปคนเดียวเลย ซิ่งคนเดียว ไป
บาย
เหลือแค่เราแล้วล่ะผืนดิน
โอเค
มีแค่เราแล้วตอนนี้คนอื่นเข้าไปกันหมดแล้ว